สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสเมนต้ามีเมนูไข่คนแฮมมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ขนมปัง 2 แผ่น ชีสสไลซ์ 1 แผ่น เนย 1 ช้อนโต๊ะและ 2 ช้อนชา นมสดรสจืด 2 ช้อนโต๊ะ แฮม 1 แผ่น ในขั้นตอนแรกให้คุณนำแฮมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ต่อมาให้คุณนำชีสสไลซ์มาทำเป็นชิ้นๆพอคำตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ไข่ 2 ฟองค่ะ ให้คุณตอกไข่ 2 ฟองใส่ถ้วย ใส่นมสด 2 ช้อนโต๊ะตามลงไปค่ะ ให้คุณปรุงรสด้วยพริกไทยป่น เกลือป่น หลังจากนั้นให้คุณใช้ส้อมตีๆส่วนผสมให้เข้ากัน ต่อมานำแฮมและชีสใส่ตามลงไปค่ะ และให้คุณใช้ส้อมตีๆส่วนผสมให้เข้ากันอย่างเบามืออีกครั้ง และให้คุณพักส่วนผสมไข่ไว้ค่ะ ให้คุณนำเนย1ช้อนชาทาบนขนมปัง1แผ่น และให้คุณนำเนยที่เหลืออีก1ช้อนชาทาบนขนมปังอีก1แผ่นค่ะ ให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนโดยใช้ไฟอ่อนและใส่เนยตามลงไปค่ะ เมื่อเนยละลายแล้วให้นำส่วนผสมไข่ใส่ตามลงไปค่ะ ให้คุณใช้ตะหลิวคนไข่จากขอบกระทะมาสู่ตรงกลางกระทะ ให้คุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่เซ็ตตัวสุกค่ะ ณ ตอนนี้แฮมไข่คนหรือแฮม scrambled egg เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณนำไข่คนวางบนขนมปัง1แผ่นและนำขนมปังอีก1แผ่นวางทับประกบลงไปและเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ